เพลง ของ
สวัสดีครับ วันนี้จะพา มาเที่ยวสวนมันนะครับ ดูสภาพมันต้นมันที่ตัดแล้วครับ มาลุ้นกันครับ จะได้เท่าไหร่ถึงตันไหมครับ ดูสภาพหัวมันครับ อันนี้ถอนขึ้นมาแล้วครับ นี่หัวมันครับ อันนี้อีกต้นครับ มันอายุ6 เดือนครับ มีประมาณ2 งานครับ ตรงนี้ มาที่2 งานครับ ถอนมาได้แค่นี้แหละครับ เน่าไปบางส่วนครับ